สวัสดีค่ะ หนูแนนจากร้าน Smile IT Service นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็มีกล่องหนึ่งนะคะ เป็นงานรีวิวจากต่างจังหวัดที่ส่งมาซ่อมนะคะ เอ่อ ส่งมาจากสระแก้วค่ะ ยังไงเดี๋ยววันนี้มาชมรีวิวตัวนี้กันเลยนะคะ เวลาแกะกล่อง เป็น เอช พี นะคะ ส่งมาแต่ตัวเครื่องนะคะ ไม่มีที่ชาร์จหรืออะแดปเตอร์นะคะ เดี๋ยวเราลองมาเปิดเครื่องกันดูนะคะ ว่าเครื่องเปิดติดหรือเปล่า ก็เครื่องนี้มาในอาการเปิดไม่ติดนะคะ ยังไงนะคะ เดี๋ยวเบื้องต้นต้องลองให้ช่างตรวจเช็คดูก่อนนะคะ ว่า จะ เป็นที่อะไรแล้วก็เดี๋ยวจะมีการเสนอราคาผ่านไลน์ฝากลูกค้าทุกคนนะคะ ถ้าต้องการส่งซ่อมงาน macbook notebook นะคะ Apple Watch iPhone iPad ทุกสาขานะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาใน Facebook ได้ค่ะ วันนี้ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ในช่อง YouTube ของ Smile IT Service ด้วยค่ะ